หายเหนื่อยหรือยังครับ เล่นขาไป2ท่า ใช้ศอกวาง elbow plank นิ่งๆ โอเค เหยียดขาไปข้างหลัง นิ่งๆ อ่ะขอ30วินิ่งๆ ลองดูสิ ใช้ได้นะครับ ตำแหน่งใช้ได้ ขาขนาน โอเค น่าจะไหว หายใจเข้าออกยาวๆ อ่ะขอ10วิมา30วิแรกง่ายมากนะครับ ขาข้างไหนไม่ถนัด ขาข้างซ้ายยกขึ้นข้างหนึ่ง ลง ยกขึ้นใหม่ ลง เอา20ครั้ง 3 4 ไปเรื่อยๆ 5 6 7 8 9 10 อาการไม่ค่อยดี เอาขาขวาอีก10ครั้ง ลดให้ ลดให้ จะจบแล้ว 1 2 เกร็งท้อง เกร็งแขนไว้ 3 ลองดู 4 ได้ 5 6 7 8 9 10 โอเคพัก แค่นี้ หมดแรง เซตที่1ทำใจ ยากไหม ไม่มีท่าผาดโผนอะไรเลย เป็นท่าแบบ back to basic เลยนะครับ ถ้าผมพกเสื่อมาแสดงว่าน่ารัก เหยียบขาไปข้างหลัง เริ่มอยู่นิ่งๆสัก30วิ 30วิสำหรับมือใหม่ถือว่าง่าย เพราะฉะนั้นอันนี้ยังง่ายอยู่ลองดู เกร็งหน้าท้องไว้ขมิบก้นนะครับ position โอเค หัวไหล่ข้อศอกตรงกัน ขาตรง ยกก้นนิดนึง เก่งมาก 15 วิลองดู ยิ่งเล่นแรงแล้วก็จะ drop ลงเรื่อยๆ แต่ละก๊อกแต่ละก๊อก ว่ามันจะไหวหรือเปล่า หายใจ 5 4 3 2 10 ครั้ง 1 2 ไป 3 4 10 ครั้ง 5 แข็งๆไว้ 6 7 8 9 เปลี่ยน 10 ครั้ง 1 2 3 น่าจะรอด 4 5 6 7 8 9 10 โอเคพักรอบที่3 มันเป็นยังไงครับ มันเมื่อยยังไงพี่ มีอะไรจะเล่าไหม มันปวดตรงไหน ปวดแขน ปวดขา มันเหนื่อยหรือว่ายังไง โอเค โอเคหายใจ รอบสุดท้ายมา เล่น3เซต มันจะแค่ไหนเชียว พี่เก่งขนาดนี้ เพราะฉะนั้นแพ้1นาทีไหม หรือว่ายังไง ไม่เอา ก็คือไม่ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่เลย เหยียดขาตรง มองไปข้างหน้านิ่งๆ เริ่มลองดู30วิแขนเก่งๆไว้ก่อน แขนตรงมันก็จะง่ายหน่อย เพราะตัวมันสูงขึ้นนะครับ พอใช้ข้อศอกปุ๊บ มันก็จะต่ำลงนิดนึงนะ มันก็จะยากนิดนึงลองดู รอดไม่รอดเดี๋ยวรู้กัน 15 วิสุดท้าย จริงๆผมจะเล่น1นาที แล้วก็จะยกขาข้างละ20ครั้ง นี่คือโปรแกรมที่ผมเตรียมไว้ ปรับนิดหน่อยแรงนักเรียนหมด 5 4 3 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ให้พัก1นาที โอ้โห